สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงคอร์ด E flat นะฮะ ซึ่งเป็นคอร์ดในคีย์ flat ซึ่งประกอบด้วย flat สาม ตัวนะฮะ การจับคอร์ด E flat เนี่ยในคอกีตาร์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคีย์ที่ค่อนข้างยากนะฮะ มือใหม่ถ้าเกิดเจอคอร์ด E flat ก็อาจจะจับแบบเลี่ยงๆ จับแบบไม่ค่อยครบนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าการจับคอร์ด E flat เนี่ยให้มันได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เนี่ยจับยังไงได้บ้างนะฮะ ซึ่งเราก็จะเน้นให้การจับคอร์ดเนี่ยมันไม่ยากมากจนเกินไปจนถึงขั้นที่ว่ามือใหม่จับไม่ได้นะครับ โอเค เรามาเริ่มจากแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะฮะ ซึ่งแบบนี้ขอบอกเลยว่ามันให้เสียงที่เรียกว่าไม่ไม่สมบูรณ์นะฮะ แต่ว่าพอใช้ก้อมแก้มได้ในกรณีที่สมมุติเราเมื่อยมือมากนะฮะ เราอยากจะจับคอร์ด E flat ก็คือ แค่สองเส้นเท่านั้นเองก็คือมีตัวนี้ตัว E flat คือเสียงเบสเนี่ยยังไงต้องมีนะฮะ แล้วก็ตัวที่เป็นเขาเรียกว่าตัวที่สามนะฮะ ทางภาษาดนตรีนี่เขาจะเรียกกันว่า major third นะฮะ ก็คือมีตัว root กับตัว major third นะฮะสองตัวก็เป็น E flat แล้ว ส่วนตัว perfect fifth เนี่ยก็ละเอาไว้นะฮะ ไม่เล่นเพราะว่าถ้าเกิดเล่นเนี่ยมันก็จะเมื่อยมือมากเกินไปนะ อันนี้คือการจับแบบที่หนึ่งนะฮะ ก็เป็นคอร์ด E flat นะครับ โอเค เรามาดูการจับคอร์ด E flat แบบที่สองนะฮะ อันนี้จะให้เสียงที่เรียกว่า สมบูรณ์นะฮะ สมบูรณ์ก็คือกดเบสที่ E flat นะฮะ แล้วก็นิ้วนี้ อันนี้ให้ใช้นิ้ว ที่สี่นะฮะ ส่วนตัว G นี่ให้ใช้นิ้วที่ห้านะฮะ ตัวนี้ใช้นิ้วที่ห้านะครับ E flat B flat แล้วก็ G นะฮะ นิ้วที่หนึ่งนะฮะ อันนี้นิ้วชี้ นี่นิ้วนาง อันนี้นิ้วก้อยนะฮะ อันนี้ก็จะให้เสียงที่สมบูรณ์เลยนะฮะ เป็นคอร์ด E flat ที่ให้เสียงสมบูรณ์ คราวนี้ถ้าเกิดเวลาเราเล่นเนี่ย ก็ให้เราเล่นแค่สามเส้นเท่านั้น จะเห็นว่าไอ้เส้นนี้ เส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สามนี่ไม่เล่นนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นตรงนี้ต้องใช้ fingering หรือใช้เกาเอานะ ใช้นิ้วกระตุกเอานะฮะ แต่ถ้าเกิดต้องการจะเล่นให้มันเสียงมันใช้ปิกกีตาร์ตีคอร์ดได้เนี่ย ก็อาจจะต้องกดเพิ่มเข้ามาอีกนิ้วหนึ่งคือตัวนี้นะฮะ ก็คือ E flat เนี่ย ให้สองตัวไปเลยนะฮะ อันนี้ก็คือนิ้วชี้แล้วก็นิ้วเรียงมาเลยสามนิ้วนะฮะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะฮะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเรียงมาเลย ก็จะได้เป็นคีย์ E flat ที่เรียกว่า เสียงที่เอ่อเรียกว่าแน่นขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบ ตีคอร์ด รัวๆแรงๆเลยนะฮะ เสียงที่สมบูรณ์ก็คือเพิ่มตัวนี้มาอีก เส้นหนึ่งนะฮะ ก็คือเอานิ้วชี้เนี่ยฮะทาบจากสายที่หนึ่งมาถึงสายที่ห้าเลยนะ ทาบเลยนะฮะ แล้วก็สามนิ้วที่เหลือนะฮะ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยก็ตรงนี้ อันนี้ก็จะได้เสียงคีย์ อันนี้ก็จะได้เสียงคอร์ด E flat ที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นการจับแบบที่เรียกว่า ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละ เป็นแบบมาตรฐานนะฮะ เป็นฟอร์มของ B flat นะ แต่เป็นการจับคอร์ด E flat ถ้าเกิด B flat นี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค คราวนี้เรามาถึงรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ก็คือการจับเป็นฟอร์ม F นะฮะ ก็คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะ เอานิ้วชี้ทาบทั้งสายเลยนะฮะ ทาบทั้งสายเลย แล้วก็เรียงขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้เป็นฟอร์ม F นะครับ ก็คือจับหกสายเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย <laughs> มันก็จะมาเล่นสูงหน่อยนึง มาเล่นใกล้คอกีตาร์มากหน่อยนึงนะฮะ ก็ ตรงนี้เลยฮะ ช่อง สิบเอ็ด นะฮะ ทุกคนคงจะจำโน้ตทุกตัวบนสายหกได้นะฮะ สายหกเนี่ย เริ่มจาก E นะฮะ F G A นะฮะ อย่างน้อยก็มาเริ่มที่ A นะฮะ ทุกคนต้องจำตรง A ได้นะฮะ B นะฮะ C แล้วก็ D แล้วก็ E flat นะฮะ ก็คือได้อย่างนี้ เป็นรูปแบบมาตรฐานที่ ทุกคนก็น่าจะเล่นกันได้นะ ฟอร์ม F เนี่ย ทุกคนก็น่าจะจับเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านี่มันก็อยู่ลึกนิดหน่อย สำหรับคนที่จับคอร์ดพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าทุกคนก็คงจะจับ ฟอร์ม B flat กับฟอร์ม F เนี่ยนะฮะ รูปแบบที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคงจะจับเป็นอยู่แล้วนะฮะ ทุกคนคงจะมีพื้นฐานอยู่บ้าง หรือเปิดหนังสือเพลงก็เปิดพลั่วมาก็เจออย่างนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเล่นคอร์ดทาบนะฮะ ไม่อยากจะใช้นิ้วหนึ่งเนี่ย กดหลายๆเส้นก็คืออันนี้นิ้วชี้กดทีโอ้โห จริงๆพลาดไปหกเส้นเลยนะ แต่ว่าออกแรงกดจริงๆเนี่ยฮะ สามเส้น การจับคอร์ดรูปแบบนี้เนี่ยฮะ จับไปนานๆเนี่ยมันจะเมื่อยมือมากนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงคอร์ด E flat ที่จับแบบว่าง่ายๆนะฮะ แต่ว่าการจับคอร์ดแบบง่ายนี่นะฮะ มันจะต้องเรียกว่า แหกนิ้วนิดหน่อยนะฮะ นิ้วจะต้องกางมาเยอะนิดหน่อยนะฮะ ก็คือการจับแบบนี้นะ ก็กด E flat ตรงนี้นะฮะ เส้นที่สี่นะครับ แล้วก็อันนี้ สองอันนี้นะฮะ สามอันนี้ นี่นิ้วที่หนึ่งตรงนี้นะครับ นิ้วที่สองก็คือตัว B flat นะฮะ นิ้วที่สามมาอยู่ตรง G นะฮะ นิ้วที่สี่มาอยู่ตรง E flat ตรงนี้นะฮะ ก็จะได้เสียง E flat ที่ ครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็ เล่นไม่ยาก ตัวผมเองผมก็จะชอบจับในรูปแบบนี้นะฮะ เพราะว่า จับแล้วมันไม่เมื่อยดีฮะ แล้วเสียงมันก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ เสียงค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ มีโน้ตทุกตัวในคอร์ดเนี่ยครบนะฮะ มีโน้ตทุกตัวในคอร์ดเนี่ยครบเลย เราก็มาพูดถึงการจับคอร์ด E flat ในรูปแบบต่อไปนะฮะ ก็คือ นี่นะฮะ เป็นฟอร์ม C อ่าอันนี้เป็นการจับคอร์ดในฟอร์ม C นะฮะ ลองนึกถึงว่ามี capo นะฮะ capo ที่เป็นแท่งๆนะฮะ คาดอยู่ตรงนี้ นะฮะ เราเราก็จับเป็นคอร์ด C เลยนะฮะ แต่คาดขึ้นมาเนี่ยฮะสามช่องนะครับ ก็จะกลายเป็นคอร์ด E flat โดยอัตโนมัติ การจับคอร์ดอย่างนี้เนี่ยนะฮะมือใหม่ๆนิ้วกลางไม่ถึงฮะต้องต้องเก๋าค่อนข้างเก๋านิดหน่อยนะฮะเล่นมานานแล้วเนี่ยถึงจะจับรูปแบบนี้ไหวผมเองก็จับได้นะแต่ว่าต้องตั้งใจจับนะครับเพราะว่านิ้วมันกลางเยอะเหลือเกินนะฮะ ถ้าเกิดไม่ตั้งใจจับนะฮะหลับตาจับนี่จับกดพลาดนะฮะกดพลาดแต่ถ้าเกิดตั้งใจจับค่อยๆกดนะฮะพอพอจับได้แต่ว่าจับคอร์ดแบบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ โอเค บางคนนะฮะ อ่าอันนี้รูปแบบนี้ผมผมไม่แนะนำนะฮะแต่มีบางคนใช้นะครับรูปแบบถัดไปนะครับก็คือเอานิ้วนี่นะฮะ นิ้วชี้เนี่ยพาด นะพาดพาดตรงนี้เลยนะฮะ จากนั้นนี่นะฮะใช้นิ้วที่ สามนะฮะ กดทีเดียวสามเส้นเลยนะฮะนิ้วที่สามนี่ก็คือนิ้วนางนะฮะ นิ้วนางปกติ เอ่อเราไม่สามารถที่จะพาดหลายเส้นได้นะฮะปกตินิ้วนางนิ้วเดียวเนี่ยกดสองเส้นก็ว่ายากแล้วนะอันนี้นิ้วนางนิ้วเดียวเนี่ยกดสามเส้นเลยคราวนี้นิ้วนางกดสามเส้นถ้าเกิดเราเอาทั้งนิ้วเนี่ยทาบลงไปนะฮะ มันก็จะเหมือนกับการกดอย่างนี้ นะมันจะเหมือนกับการใช้นิ้วนางกดทาบทิ้งสี่เส้นเลยซึ่งเออมันก็ค่อนข้างยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจับอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นคอร์ด E flat เพราะฉะนั้นเส้นล่างสุดนี่ฮะเส้นสายที่หนึ่งนี่นะฮะจะต้อง ไม่ ไม่ให้มันโดนนิ้วเราก็คือจะต้องคงอยู่ที่โน้ตตัวนี้นะฮะโน้ตตัว B flat ตัวนี้เพราะฉะนั้นในนี้ใช้สองนิ้วกดนะฮะใช้นิ้วนี้ทาบแล้วก็นิ้วนางเนี่ย กดสามเส้นแล้วก็หักหักนิ้วนะหักนิ้วเป็นท่าที่ฝืนธรรมชาตินิดหน่อยนะฮะใช้วิธีการหักนิ้วนะฮะ กดสามเส้นแต่ว่าไอตัวที่เป็นอุ้งอุ้งนิ้วเนี่ยนะฮะเราอย่าให้มาสัมผัสถูกสายนี้เพราะฉะนั้นการจับคอร์ด E flat อย่างนี้นะฮะด้วยนิ้วสองนิ้วเนี่ย เอ่อมือใหม่ผมไม่แนะนำนะฮะแต่ถ้าเกิดใครจับมาหลายปีแล้วนิ้วหักไปแล้วนี่ก็ ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็สามารถจับได้แต่ว่านิ้วมันจะไม่สวยนะฮะนิ้วมันจะไม่สวยนิ้วมันจะหัก หักผิดธรรมชาตินะนิ้วมันจะหักผิดธรรมชาติซึ่งตัวผมเองนี่ผมผมไม่กดนะฮะเพราะว่าผมไม่ชอบเล่นกีตาร์ในสไตล์ที่มันผิดธรรมชาตินะฮะ เราต้องการจับแบบว่านิ้วทุกนิ้วเราจะต้อง เอ่ออยู่ในตำแหน่งที่เป็นธรรมชาติไม่ไม่ฝืนธรรมชาตินะฮะ เอ่อถ้าเกิดฝืนธรรมชาติเนี่ย ถึงแม้มันจะเล่นง่ายนะเล่นด้วยสองนิ้วเองแต่เราเราไม่เล่นนะครับมันเป็นท่าฝืนธรรมชาตินะครับเล่นไปนานๆเนี่ยมันจะทำให้นิ้วของเราเนี่ยไม่สวย ใครมีนิ้วหักเนี่ยเรารู้เลยฮะเวลาเขาโพสท่าเนี่ยฮะนิ้วมันจะหักแบบฝืนธรรมชาตินะฮะนิ้วไม่สวยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เพิ่งหักหัดใหม่นะฮะผมไม่แนะนำนะฮะท่านี้ผมไม่แนะนำ นะฮะแนะนำให้ใช้เอ่ออย่างนี้ดีกว่า จับยากหน่อยนะฮะแต่ว่าพอฝึกไปบ่อยๆนี่ก็จะจับได้นะฮะเสียงครบด้วยแล้วก็นิ้วไม่หักด้วยนะครับ ใช้นิ้วเนี่ยหนึ่งนิ้วต่อสายหนึ่งสายเสียงไม่บอดนะฮะเสียงไม่บอดนะครับ เอ่อมันจะจับยากนิดหน่อยนะฮะแต่ฝึกๆไปเนี่ยจับได้แล้วก็นิ้วสวยด้วยนะนิ้วเรียงสวยงามนะครับโอเคก็มาพบกับคอร์ด E flat ในหลายๆรูปแบบนะวันนี้แนะนำไปหลายรูปแบบนะครับก็ ซ้อมให้ เหมาะกับเพลงแต่ละเพลงนะฮะบางเพลงก็ใช้รูปแบบนี้จะง่ายบางเพลงใช้รูปแบบนี้จะง่ายนะฮะแล้วแต่เพลงนะครับก็เล่นเยอะๆนะฮะซ้อมวันหนึ่งหลายๆชั่วโมง ไม่นานก็จะเก่งเองนะครับไว้พบกับผมในคอร์ดต่อไปนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ